ไมล์อยู่แค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะคะ ภายในยังใหม่เอี่ยมนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับฝน Perfect Car อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะฝนจะพามาชมรถ Toyota REVO สองจุดสี่ E PRERUNNER ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโฉมหน้า Rocco แล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นสำหรับคันนี้เลยนะคะ ว้าวมากๆเลยค่ะสำหรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนนะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ W Smart นะคะช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เปลี่ยนกรองถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของที่เป็นส่วนลดให้อีก สามหมื่น บาทนะคะ เรามาชมกันดีกว่าค่ะว่าคันนี้นะคะ เขาจะสวยขนาดไหนจ้า มาดูกันที่ด้านหน้านะคะสำหรับ Toyota สองจุดสี่ E Double Cab PRERUNNER คันนี้นะคะ นี่เลยกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นกระจังหน้านี่ โครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำ สวยงามนะคะ พร้อมกับนี่เลยค่ะ สีเดิมๆของเขานะคะ เป็นสีเทาออกเทาๆดำนะคะ ไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ คู่หน้านะคะ คันนี้นะคะ เป็นไฟตัดหมอกของเฉพาะ Rocco เท่านั้นนะคะ เรามาดูทางด้านข้างของรถคันนี้นะคะ มีซุ้มล้อมาให้นะคะ ชัดเจนค่ะ สวยงามนะ ล้อนะคะ เป็นล้ออลลอย เป็นตัวเฉพาะรุ่นของเขานะคะ กระจกด้านข้างนะคะ เป็นโครเมียมเนาะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ นี่โลโก้เขายังอยู่ครบ บันไดข้าง ตัวจับนะคะ เป็นโครเมียม เป็น Use for Revo นะคะสำหรับมีครบให้เลยทั้งสี่บานนะจ๊ะ ชุดแต่งของเขานะคะ นี่เขาเรียก กันศาสตร์กันศาสตร์นะคะ แล้วก็นี่เลย ตัวแหลกหลังนะคะ ตรงหลังคานะคะ นี่มาดูด้านข้างกันอีกทีนึงนะคะ ทางด้านหลังรถนะคะ สำหรับ Toyota REVO คันนี้นะคะ นี่เลย Toyota Hilux REVO ตัว E ระบุรุ่นชัดเจนนะคะ เครื่อง สองพันสี่ E คันนี้นะคะ เขาใส่ liner มาให้ครบถ้วนแล้ว บันไดด้านหลังก็มีครบนะคะ เรามาดูด้านหลัง ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของทางรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ ชุดแต่งนะคะ ถือว่าเป็นชุดแต่งของเฉพาะรุ่น REVO เลยนะคะ ครบถ้วน เรามาดูภายในรถคันนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรมาให้เราบ้างนะคะ สำหรับภายในรถคันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่นี่เลยค่ะ ที่เบาะของเขานะคะ เป็นเบาะผ้า curve เดิมนะคะ เป็นเบาะผ้าลายของเขาเลยสวยๆเนาะ เบาะไม่ยุบไม่ทรุดเลยค่ะ ยังใหม่กริบๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ คอนโซลนะคะนี่ค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นฟังก์ชันในเรื่องของการรับสายโทรสายเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มปุ่มปรับปุ่มเสียงโหมดต่างๆ ที่ใช้ภายในรถนะคะ สามารถบังคับได้ด้วยมือข้างเดียวเลยจ้ะ แล้วก็นี่เลยจ้า หน้าจอของเขานะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ระบบสัมผัสนะคะ มีเชื่อมต่อรองรับไม่ว่าจะเป็น Bluetooth ยู เอส บี นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะสำหรับคันนี้เป็นเกียร์กระปุกเนาะ แต่มีโหมดให้นะ เป็นโหมด Eco Mode และ Power Mode นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบความเร็วความแรงแล้วก็ความประหยัดไปในตัวด้วยเลยนะคะ คันนี้นะคะพิเศษมากๆค่ะ ไมล์อยู่แค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะคะ คันนี้ไมล์น้อยนะคะ แล้วก็ราคาต้องโดนใจลูกค้าแน่นอน เรามาดูภายในห้องเครื่องของคันนี้กันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สวยงามแค่ไหนไปดูกันค่ะ ภายในยังใหม่เอี่ยมนะคะ เอี่ยมเลยนะคะ ตัวน็อตตัวอาร์คนะคะ รอยเชื่อมต่างๆ ยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิม ฝากระโปรงไม่มีบุบไม่มีเบี้ยว รอยคานต่างๆนะคะ ยังเหมือนเดิมจากโรงงาน เปรียบสภาพเหมือนรถป้ายแดงได้เลยค่ะ สำหรับนะคะ TOYOTA REVO สองจุดสี่ E PRERUNNER เป็นตัว Double Cab คันนี้ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดานะคะ ฝนขายอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้น ย้ำกันอีกทีนะคะ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นรถปี สองพันสิบแปด ตัวรองท็อปเลยนะคะ แล้วฝนนะคะ ตามที่ฝนแจ้งนะคะ นี่เลยบัตร WSmart นะคะ สามารถช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็น REVO คันนี้หรือเป็นคันอื่นๆนะคะ ของทางร้านนะคะ สามารถโทรเข้ามาทำตามเบอร์ติดต่อด้านล่างนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่สุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า ปากซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด เขตบางนากรุงเทพมหานครค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะใน TOYOTA REVO คันนี้นะคะ สนใจติดต่อฝนที่เบอร์ด้านล่างหรือทิ้งเบอร์ติดต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ